สองตัวสองตัว สองตัว
หลังบ้านอะแต่ไม่มีตะขบ
อุ้ย
มันกำลังเดินไปหามันอะพี่ หลังป้อมเลย
เออ
หมดนะ
นี่จะวิ่งมายิงเราอย่างเดียวเลยปั๊มยาอยู่โอ้โห
ข้างหน้ามี flare ขึ้นนะเพื่อน
โอเค
มันอยู่หลัง
ว่าเพศหญิงนี่ฮาไหมสัส
ใช่ไหม
ไม่เอาก็ได้
มีคูณแปดมือสองครับผ่านกลางได้ครับ
ผมเอาห้าสิบบาทใจไปด้วย โอนตรงเลยผมอะ
ได้ได้ได้ ขอค่าเสียเวลาหน่อยกันเหลือสามสิบอ่ะลดให้
ได้ หืม
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
น่าจะบันไดวะ มันผ่านกระจกมัน
โอเคน็อกน็อกบ้านเดิม
ไม่มีตัวไกลมีตัวไกลมีเคาะหลัง โอเคโอเค หลังข้ามหิน